นะครับซ้ายนะครับ
เออพี่ส่งอะไรบ้างอะไรไม่ดูเหรอวัน
โอ้เท่มากเลย
ขนาดพี่โอไม่อยู่พี่ยังต้องก๊อปของมึงไว้เลยว่าเฮ้ยวันนี้มึงส่งอะไรมาวะ
ดับเครื่องถนนหน่อย นี่เป็นอะไรกันเนี่ย อ๋อลูกสาวช่วยพ่อเนาะ
มึงต้องใส่ใจกว่านี้
เห็นให้ลูกสาวถือดิหนัก
จะไปมุ่งเป้าเลย
หรือวางไว้ก็ได้ลูก
จะล่อจิตอย่างเดียวเลยไม่ได้
อ๋อ
กูซึมเนี่ยมึงบ่เบิ่งกูถามเรื่องจริง
นะต้องดูด้วยดู เขาทำอะไรบ้าง
ถ้าใส่อิฐเนี่ยจะไม่นี่ข้างละเท่าไหร่
ฝนตก
เดี๋ยวไม่ถ่ายเลย
เฮ้ยพ่อ
ไม่เปียกนะเนี่ย
ผมขอกินสักใบได้ไหม
ได้ครับ
แกมากันฝน
ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยตำรวจนับใบ เคี้ยวสดๆเลยใช่ไหม
ครับผม
สู้แดดเลยอ๋อเรียกใบ อะไรฮะ
กระท่อม
ไม่ใช่กัญชาเนาะ
ไม่ใช่ครับ
โอเคครับผู้รู้จริง แล้วเคี้ยวสดๆมันเป็นไงบ้างฝาดไหม
ผมมันไม่ฝาด
เนาะ
มันก็ผมไม่มากหรอก
อ๋อ แล้วให้ลูกสาวเคี้ยวได้ไหม
ฝาดแบบ
ร้อนอ๋อกินคนเดียว
ฮัลโหลพี่
นี่พักเบรกหรือว่าไงฮะเนี่ย
เบรกก็จะไปตอนบ่ายต่อ
อ๋อ ก็คุณมีลูกกี่คน
ทั้งหมดเลยอ่ะ 5 คน
ทั้งหมดเลย5 คนแล้วคุณพ่ออายุเท่าไหร่
38 39
39ลูก5 คน อันนี้56
ไอ้นี่ครับ
มีอยู่คนเดียว
ผมได้เรือพ่วง
ครับพี่
ได้ตอนนี้เขามีรถมาแล้ว2
อ๋อรวม
คน
ไอ้ของเราล่ะของเรา
ของผม3
อ๋อ
ใช่ครับตรงที่ฝั่ง
นะต่อ
คือที่คุยนี่อยากให้แบบเจอตำรวจก็เป็นมิตรอยู่แล้วเนาะไม่ใช่ว่าเจอตำรวจแล้วเฮ้ยมันเครียดมันเบื่อมันอะไรชีวิตอะไรเงี้ยทีมตำรวจไม่มีอะไรตำรวจหน้างานตำรวจก็อย่างเงี้ยตากลงตากแดดเอาพอดีมีร่มหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้ว่าจะจับผิดอะไรแต่ถ้าให้เป็นห่วงแนะนำคือหมวกกันน็อก นะดูนะ ถ้ามีก็ให้พ่อใส่หน่อยเพราะพ่อขับรถออกมาถนนใหญ่เนี่ยมันผิดกฎหมายจราจรอยู่แล้วแหละแต่เจอผู้ผมก็อาจจะว่ากล่าวตักเตือนประชาสัมพันธ์เป็นหลักมากกว่า
ใจเดียว
เนาะประมาณนี้ เพราะเราทำงานก็เหนื่อยพออยู่แล้วถูกไหม
บ้าน
ออกถนนใหญ่ก็อยากให้ปลอดภัยไม่มีอะไรหรอกเนาะโอเคประมาณนี้โอเคชอบเสื้อจังเลยสีชมพู เชิญเชิญ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ